สวัสดีครับผมวันนี้ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมช่อง LS นะครับผมซึ่ง เป็นช่องที่ผมทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับโอเคนะก็วันนี้ผมจะมาสอนเล่นกิจกรรมตามกลับมานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งนานๆมาทีก็ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการทำกิจกรรมเราต้อง เข้ารหัส ที่ไม่ได้ล็อกอินเกิน7วันนะครับมันจะมีUID ให้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ UID ของเราไปตรงนี้นะครับ ใส่ UID คือตรงเนี้ย จะเป็นการรับของนะครับโอเค เราใส่ UID ให้เพื่อนหรือให้รหัสไก่ที่ไม่ได้ล็อกอินเกิน7วันเนี่ยใส่ UID ตรงนี้ นะครับ ก็เราก็จะได้ตามนี้นะครับ1คนก็จะได้ รับอันนี้นะครับ3คนก็จะได้5ก็จะได้7ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ โอเค ซึ่งผมยังไม่รู้นะว่าข้างในนี้มีเพชรแจกหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ ผมตั้งออกมาครบ7คนเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมเราได้ตามกลับมาครบ7 ID แล้วนะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า ผมจะได้ลุ้น 19,000 เพชรนะครับโอ้ยใครเชิญนี่นะครับเราก็กดรับไปเลยนะครับ นี่ได้ตัวไดมอนด์ แล้วก็ได้ท่าเต้น F นะครับผมมีแล้วมั้ง หรือยังไม่มีไม่รู้ นี่นะครับที่เรา ต้องการนะครับเราก็จะได้อันนี้นะครับแล้วผมก็ลืมบอกนะครับว่า รหัสที่ตามกลับมานะครับ ที่ไม่เล่นนานนะครับที่ใส่ UID เราก็ได้รับของ เช่นกันนะครับผมโอเค ก็นี่ครับเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ ซึ่ง มันต้องมีโอกาสออกแล้วว่ามันไม่น่าเอามาล่อเฉยๆที นะ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับผม นะเพื่อผมได้จริงๆนะครับโอ้โหโคตรดีใจนะ คือถ้าผมได้จริงๆนี่ ผมได้ไอ้นี่เลยนะ นี่โอเค นี่เลยน่าจะได้ขั้นสูงสุดได้ ขั้นนะครับ อัปเกรดนะนั่นแหละนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยนะครับ ไป อันแรกก็1กล่องไปก่อนนะครับ10กล่องมา ปึ้ง ปึ้ง โอ้เกลือเข้า ไม่คิดจะให้กันเลยเหรอครับ GM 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 ครับโอ้โหผมไม่มีดวงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีดวงอาจจะได้นะครับอาจจะนะ เพราะว่าแล้วก็ที่เราได้มงกุฎมานะครับหรือโทเค็นนั่นแหละนะมันเอามาแลกตรงนี้ได้นะครับแลกตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งเราไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับผมนี่ดูครับผม สุดยอดนะ เชโต นี่แล้วก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สุดยอดเลยนะครับ ซึ่ง บัตรไดมอนด์มันก็จะใช้ได้3วันนะครับ ไดมอนด์นะจะได้3วันนะครับ ซึ่งได้แค่บัตรไดมอนด์บัตรอื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ skin ปืนใหม่นะครับน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดในเล่นดูนะครับ49เพชรเพื่อจะได้ครับ โอเคได้โทเค็นไอ้มังกรนะ ก็จบมาแล้วนะครับสำหรับ วิธี เล่นกิจกรรมตามกลับมานะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับที่รับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย